ซึ่งพอสุดท้ายนะผมก็บอกว่าเฮ้ยแบบเนี้ยเองเป็นรองนะเองไปตีเขาเนี่ยเป็นรองแน่นอนอ่ะสมมุติอ่ะ สมมุติเราตีดีเนาะ เราตีดีเราเป็นต่อเขาเขายกเลิกได้ภายในเจ็ดนาทีเขาสามารถยกเลิกได้แต่เรายกเลิกได้ไหม เราเป็นรองเรายกเลิกได้ไหมยกเลิกไม่ได้ยกเลิกไม่ได้เลยเพราะเขามีสิทธิ์ยกเลิกเพราะเขาบอกว่าเขาไม่ชนไม่ชนเชิงเนาะเขาบอกถ้ามันเป็นเข้าปีกนะก็ถือว่าเป็นเชิงมันยังไม่เข้าปีกเลยมันแค่มุดปีกยังไม่มีจังหวะที่มันมุดร้อยปีกทะลุปีกยังไม่มีแต่มันเป็นไก่มุดล่างเข้าไปนะครับซึ่งมันไม่ใช่ไก่เดินหน้าตั้งๆหน้าโดโดเข้าไป แบบนั้นเหรอที่เขาเรียกว่าพม่าร้อยพม่าที่ว่ามุดล่างก็มีพม่าโยกล่างก็มีนะครับแต่ตัวเนี้ยมันเป็นไก่ก้ำกึ่งนั่นแหละก็คือเอาง่ายๆคือไก่ก้ำกึ่งครับในความคิดผมนะผมไม่ได้เข้าข้างใครนะไก่ก้ำกึ่งถ้าจะบอกเชิงกับเชิงจะบอกพม่ากับพม่านะครับก็สรุปคือมันลูกครึ่งนะครับซึ่งเพื่อนผมบอกเพื่อนผมแล้วมึงชนอย่างเงี้ยมึงเป็นรองเขาแน่ถ้าสมมุตินะสมมุติห้านาทีแรกเนี่ยมึงตาบอดนะแล้วมึงเป็นรองเขาสักสามสี่หนึ่งนะเขาชนมึงเขาชนต่อเพราะเพราะเขาเป็นต่อถูกไหมเขาสามารถชนต่อได้เขาเลือกได้สองอย่างไงจะชนต่อหรือไม่ชนภายในเจ็ดนาทีถูกไหม ถ้าเราพอออกลูกเดินหน่อยเอาลูกมุดไปคาปีกหน่อยลอดหน่อยอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเราเป็นไก่เชิงเขาก็ยกเลิกเราถ้าเราเป็นต่อนะเขายกเลิกเราแน่แต่ถ้าเราเป็นรองอะกูว่าก็ได้เสียเอาไหมเชื่อไหมสมมุติไปปุ๊บสามนาทีห้านาทีเราตาบอดปุ๊บเลยนะแล้วเราเป็นรองสักสามหนึ่งห้าหนึ่งนะ คิดว่ามันจะยกเลิกไหมมันคงไม่ยกเลิกหรอกเพราะฉะนั้นมึงเป็นรองตั้งแต่ก่อนปล่อยแล้วเสียเปรียบเขาตั้งแต่ก่อนปล่อยแล้วผมก็คุยกับมันเมื่อคืนนะกูว่าแล้วมึงไม่ได้เสียหรอก มันออกรูปนี้ส่วนใหญ่เป็นแบบนี้ทุกครั้งอ่ะ เชื่อกูดิมึงไปถ้ามันตีอย่างเงี้ยเป็นรองแล้วมึงเป็นรองเขาก่อนปล่อยแล้ว <laughs> เป็นรองปอปอแล้วครึ่งลูกด้วยซ้ำ ใช่ไหมมันเป็นรองแล้วอะชนะแพ้ไม่รู้อะแต่เป็นรองแน่คือถ้าเราเป็นต่อเขายกเลิกได้อะแต่ถ้าเราเป็นรองเขาเอาชนเขาก็ชนได้อีกอะ แล้วเราจะไหวไหม <laughs> ผมก็บอกเฮ้ยอย่างนี้มึงอันตรายแล้วโอ้โหถ้าตกลงแบบนี้ไม่ไหวครับผมก็เลยบอกรอบหน้านะถ้าตอนเปรียบไม่ได้ผมผมไม่ได้พูดนะผมบอกรอบหน้าตอนเปรียบคุยให้ชัดเลยผมบอกคุยให้ชัดเลยแล้วมันก็บอกเออเดี๋ยวกูจะเอาคลิปให้เขาดู <laughs> กูจะเอาคลิปให้มันดูว่าเนี่ยไก่ผมชนแบบนี้ครับพี่พี่ชนได้ไหมครับถ้าพี่ชนได้ก็ชนประกบประกบ ตั้งอันซ้อมแบบทั่วไปคือห้านาทีห้านาทีได้เสียเขาตั้งอันซ้อมเพื่อป้องกันไก่ดีดเขาไม่ได้ตั้งอันซ้อมเพื่อดูเชิงชนนะครับแล้วผมก็คิดว่าเฮ้ยมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอถ้าเราเป็นเราอ่ะเรายอมเขาได้ไหมผมถามหน่อยดิเราเป็นซุ้มเล็กๆเนี่ยซุ้มชาวบ้านซุ้มรวมเงินกันมาเล่นเนี่ยถ้าสมมุติกลับกันเนี่ยเราเป็นฝั่งพม่าแล้วเราบอกว่าเราไม่ชนเชิงใช่ไหมแต่เราเขาเป็นลูกครึ่งแบบเนี้ยเรายกเลิกได้ไหมผมว่าเรายกเลิกไม่ได้หรอก ซุ้มต่อทองฟาร์มซุ้มปานทองฟาร์มเนี่ยไม่มี power ที่จะยกเลิกกลางอากาศแบบนี้ได้หรอกมันมีแต่ซุ้มใหญ่ๆเท่านั้นแหละที่มีบารมีเท่านั้นแหละที่จะทำได้ถูกไหมอันนี้ผมพูดถูกไหมผมพูดแบบเป็นกลางที่สุดแล้วนะแต่เขาบอกเขาไม่ชนเชิงอ่ะไม่ชนเชิงก็ไม่ชนเชิงนะครับแต่ไก่แบบนี้มันจะว่าเชิงก็ไม่เชิงเนาะมันก็ไม่ใช่อะก็อย่างที่ผมพูดอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับสุดท้ายอะไรก็แล้วแต่ตกลงกันให้ดีๆครับก่อนชนอ่ะ ผมก็เลยบอกเออเอองั้นดีแล้วเอาคลิปให้เขาดูเลยเนี่ยไก่ผมชนแบบเนี้ยไก่ผมเป็นลูกครึ่งเนี่ยไม่ร้อยปีกไม่ไล่คอ มันไม่ใช่ไก่เชิงอาชีพมันไก่ลูกครึ่ง บางทีมันก็เดินบางทีมันก็มาล่อก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นพม่าหรือมันเป็นเชิงก็ไม่รู้คนเลี้ยงไปตียังไม่รู้เลยว่ามันเข้าไปเนี่ยมันจะไปออกล่อไหม <laughs> หรือว่ามันจะเป็นอะไรเพราะมันเป็นไก่ลูกผสม มันไก่ลูกครึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเอาคลิปให้เขาดูเลยตอนเปรียบอ่ะเอาคลิปให้เขาดูเลยเฮ้ยไก่ผมชนแบบนี้พี่ชนได้ไหมถ้าชนได้ก็ตกลงตามกติกาปกตินะตั้งอันซ้อมห้านาทีนะ แล้วก็ได้เสียเลยพอหมดห้านาทีก็ได้เสียเลยเขาป้องเขาตั้งอันซ้อมป้องกันไก่ดีดเขาไม่ได้ตั้งอันซ้อมเพื่อไว้ดูเชิงชนโอ้ตายแล้วผมก็โอ้ผมอุตส่าห์มาตั้งใจที่สองรอบแล้วนะรอบแรกผมมาดูของเพื่อนผมเก่งเนาะเก่งกอไก่เก่งเนาะชนปีที่แล้วเจ้าเบิร์ธเดย์ครับ ชนสิบเอ็ดล้านผมก็มาดูโอ้แต่มันนั้นมันมันตีเขาดีดก่อนเนาะไม่ถึงห้านาทีเขาก็ยกเลิกแล้วเราเก่งก็บอกตอนนี้พี่ออสมาเถอะตอนนี้แข้งดีมากผมก็ตามมาเล่นเนาะเพื่อนที่สนิทกันถ้าเขาบอกว่าดีผมก็ต้องมาแหละเพราะเขาไม่ได้ตั้งใจมากินเงินผมหรอก <laughs> ผมมาเล่นผมก็ใส่เดิมพันห้าหมื่นบ้างแสนบ้างก็เล่นแค่นั้นเองนะครับไม่ได้เล่นเยอะอะไรแต่แต่ผมก็อยากมาดูนะครับไก่เก่งๆของของเพื่อนที่รู้จักที่สนิทจริงๆนะอย่างของเก่งก็ไก่เก่งอย่างเงี้ยของต่ออย่างเงี้ยที่เพื่อนสนิทตั้งแต่เด็กผมก็อยากมาดูครับแต่สุดท้ายก็เสียเที่ยวสองรอบแล้วเดี๋ยวปีที่แล้วรอบนึงปีนี้รอบนึงสงสัยมันซวยผมเปล่าวะ <laughs> โอ้ต้องคิดใหม่แล้วนะเอ้ยมันซวยกูเปล่าวะกูไม่น่ามาเลยเนี่ย <laughs> ครับประมาณนั้นนะครับก็คือมันมันพูดยากนะครับพูดใครก็พูดถูกหมดอะใครก็พูดถูกหมดก็มันไม่ใช่เชิงก็มันไม่ใช่พม่ามันไม่ใช่อะไรสักอย่างมันคือลูกครึ่งโอ้สรุปตายพอดีนะครับเอาอย่างนี้นะครับเอาคลิปให้เขาดูเลยตอนเปรียบรอบหน้าผมบอกต่อแล้วไก่ยังตีได้นะหาคู่ให้มันหน่อยนะครับมันก็อยากชนนะครับที่มันชนข้างละล้านเนี่ยมันเหลือเดิมพันห้าหมื่นเองนะครับที่เหลือ เอฟ ซี ใส่หมดนะครับหาคู่ให้เขาหน่อยครับต่อดอนเมืองโอ้สุดๆจริงครับ